ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำสิบมือถือของแบรนด์ oppo ที่เล่น Genshin Impact ได้ ปรับภาพตั้งแต่ต่ำกลางสูงและ Ultra ครั้งที่แล้วเราทำของแบรนด์ลูกของแบรนด์ oppo ไปนะฮะ ก็คือของแบรนด์ Realme และครั้งนี้นะฮะเราก็จะมาทำของแบรนด์แม่ของเขาบ้าง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสิบรุ่นที่ผมจะมาแนะนำก็จะมีเฉพาะแค่รุ่น ห้าจี อย่างเดียวนะฮะ และจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อความกระชับและรวดเร็วผมจะบอกแค่หน้าจอ CPU RAM Storage แล้วก็ราคาของมือหนึ่งและมือสองนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ รุ่นแรก oppo reno ห้า ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้าจี RAM แปด จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคามือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถึง แปดพัน บาท ราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ถึง เจ็ดพัน บาท รุ่นที่ สอง oppo reno หก Z ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Dimensity แปดร้อย ยู RAM แปด จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ถึง แปดพัน บาท ราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ถึง เจ็ดพัน บาท รุ่นที่ สาม oppo reno เจ็ด Z ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี RAM แปด จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท และราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถึง แปดพันห้าร้อย บาท รุ่นที่ สี่ oppo reno หก ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Dimensity เก้าร้อย RAM แปด จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ถึง แปดพันห้าร้อย บาท รุ่นที่ ห้า oppo reno หก Pro ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และรุ่นที่ หก oppo reno เจ็ด Pro ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Max RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคามือ สอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รุ่นที่ เจ็ด oppo reno แปด ห้าจี ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ CPU ที่ใช้เป็น Dimensity หนึ่งพันสามร้อย RAM แปด จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น จ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่แปด oppo reno แปด Pro ห้า จี ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว Panel Flexible AMOLED คือหน้าจอแบบลื่นไหล ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ที่ใช้เป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท และราคามือสองอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รุ่นที่เก้า Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro ห้า จี ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียด คิว เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ที่ใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้ายรุ่นที่สิบ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro ห้า จี ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ที่ใช้เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคามือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท และราคามือสองอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ มือถือของแบรนด์ oppo ที่สามารถเล่น Genshin Impact ได้ จริงๆก็มีอีกหลายรุ่นเลยที่ไม่ได้พูดถึง ก็ตัวอย่างเช่น Reno แปด แซด เพราะว่ามันใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับ เจ็ด แซด แล้วก็สเปคก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันด้วย และ Find เอ็กซ์ สอง Pro ที่ราคามือหนึ่งมันใกล้เคียงกับ Find เอ็กซ์ สาม Pro แต่ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า ก็เลยไม่อยากจะมาพูดถึง แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะที่รับชมจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อย วิวคลิปแรกนะฮะ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรประการใดผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ และราคาที่กล่าวไปข้างต้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย